มีดวงดาวแห่งแอฟริกา จะหลอกฉันอีกแล้ว จะทำยังไงถ้าไม่มีดวงดาวแห่งแอฟริกา บนโต๊ะแอฟริกา ในที่สุดก็จะตายอยู่แล้ว เจ้า คนโง่ อ้าว ทำไมข้างบนมีลูกศร นี่มันยากขนาดนี้เลยเหรอ ผีมา นี่มันพวกบอท เยี่ยม โอ้โห เพื่อนรู้ไหมว่าฉันดีใจแค่ไหน ที่ได้เจอพวกนาย ไปกำจัดบอทตัวสุดท้ายให้เสร็จ เยี่ยม ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม ไป เรากลับบ้านกันเลย แล้วก่อนอื่นที่เราจะเข้าห้องผู้บริหาร คือเราต้องหาคีย์การ์ดก่อน เพราะว่าที่นี่จะ drop คีย์การ์ด ถ้าไม่มีคีย์การ์ด เราก็จะลองเปิดเซฟข้างนอกดู ต้องรีบเปิดนะ ถ้ามีคนมา นายจะไม่มีโอกาสเปิดเลย จะเปิดกล่องเซฟ วู้เร็ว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 มีดวงดาวแห่งแอฟริกา จะหลอกฉันอีกแล้ว จะทำยังไงถ้าไม่มีดวงดาวแห่งแอฟริกา ถ้าไม่มีดวงดาวแห่งแอฟริกา ฉันจะต่อยพวกนายนะ โอ้โห นี่พวกนายหลอกฉันอีกแล้วใช่ไหม แล้วนี่มันอยู่ที่ไหน อยู่ข้างล่าง อ่า ใช่อ่า อ่า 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 อืม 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 ให้ตายสิ แย่แล้วมาอีกทีมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อ่า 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 บนโต๊ะ บนโต๊ะ แอฟริกา ฉันไม่เคยคิดเลย ว่าฉันจะทำแบบนี้ ไม่เคยรัก เลยรักผิด ฉันจะบินจากที่ไหน จะลงจอดที่ไหน นี่คือเวลาของเรา นี่คือวันหยุดของเรา วันชาติของเรา เวลาของคุณกับฉัน สติงเกอร์ ตายแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า มันไม่ใช่รูปฟู ยกเลิก เขาไม่กินเหรอ ถ้าคุณไม่กินคุณก็ต้องกิน ยัดเข้าไป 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 ถือแล้วก็โยน ฮ่าฮ่า ฮ่า ไปไปไป ไปทำภารกิจกัน บางทีอาจจะมีดวงดาวแห่งแอฟริกาโผล่อีกก็ได้ จริงไหม เพื่อนเพื่อน ไปทำภารกิจนี้ให้เสร็จ โอ้โห เพื่อน อ่ะ อ่ะ ฉันจะทำแบบนี้ ไม่เคยรัก เลยรักผิด